โดยท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรวังบุญคงชนะครับ ออกมาบอกเรื่องนี้เหมือนกัน ท่านบอกว่าสถานการณ์ยอดผู้ติดเชื้อโควิดของไทยเนี่ยมีสัญญาณดีขึ้นนะครับ ยอดผู้ป่วยที่สามารถรักษาหายกลับบ้านแล้วตัวเลขก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าๆเนี่ยเกือบทุกวันนะครับ ซึ่งเป็นเวลาติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันแล้ว แล้วก็ผู้ป่วยหายกลับบ้านนั้นมีมากกว่าผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ติดต่อกัน สิบ วันแล้วเช่นเดียวกัน ถือว่าพอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยเป็นข่าวดี ขณะเดียวกันจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็มีแนวโน้มที่ลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเหลือ หมื่นห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะ ตัวเลขยังสูงขึ้นก็ยังคง กาดตกไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เราเห็นตัวเลขเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับเพราะว่าไวรัสกลายพันธุ์เชื้อเดลต้าเนี่ยกระจายเชื้อได้อย่างรวดเร็ว
ครับ อืม
ซึ่งแนวโน้มระยะยาวเนี่ยมองแล้วก็อาจจะค่อยๆลดลงลดลงครับ ทั้งนี้สบคก็ได้เห็นชอบกับแผนที่เรียกว่าการควบคุมโรคแนวใหม่ที่สมดุลกับแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ด้วยการยกระดับการป้องกันตัวเองอย่างสูงสุด การฉีดวัคซีนให้เป็นภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วก็การเข้าถึงชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค การจัดสภาพแวดล้อมของกิจการให้ปราศจากโควิดครับ นี่ก็คือสัญญาณที่ดีขึ้นจากการดูแลตนเองของพี่น้องประชาชน แล้วก็มาตรการต่างๆเนี่ยของภาครัฐนะครับ มาดูเรื่องของวัคซีนกันบ้างครับ
ครับเรื่องของแผนการจัดหาวัคซีนนะครับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณธนกรวังบุญคงชนะบอกว่าตามแผนการจัดหาวัคซีนนั้นภายในสิ้นปีนี้จะมีวัคซีนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบล้านโดสแล้วก็รัฐบาลยังได้เจรจาสั่งซื้อวัคซีนจากแหล่งต่างๆเพิ่มเติมต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นใจว่าคนไทยจะได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งจัดหาวัคซีนโควิดสำหรับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเพื่อสร้างภูมิให้พร้อมในการเปิดเรียนด้วยครับซึ่งตอนนี้สบคก็มีการนำมาตรการ Sandbox Safety Zone in School เป็นการทดลองเปิดเฉพาะโรงเรียนประจำก่อนบางแห่งนะครับปัจจุบันนี้การฉีดวัคซีนให้กับครูดำเนินการไปแล้วกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบหก คนและยังคงมีนักเรียนในระบบอีกประมาณ สี่ ล้านคนจากการประเมินของกระทรวงสาธารณสุขคาดการณ์ว่าภายในสิ้นปีนี้ครับไทยจะได้รับวัคซีนรวมทุกประเภท หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านโดสโดยจะเร่งเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกคนตามเป้าคือ ห้าสิบ ล้านคนครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งบุคลากรทางการศึกษากลุ่มเสี่ยงและก็กลุ่มเป้าหมายรวมทั้งชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ